เลขสามห้านี่แลนแต่แลนออกมาเดี๋ยวมันมาตรงนั้นนี่จะสามหาแลนเทียมรถจนฮอดบัตรของนาง
ปาดสามหาแลนน้ำรถเลย
อืม สามหาแล้วนะ
เออสามหาแลนน้ำรถ
ปาด
บอกมาครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinทร์TV นะครับ วันนี้ผมมาตามเลขพ่อใหญ่ต๋องนะครับ ว่างวดนี้พ่อใหญ่ต๋องจะให้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ บอกว่างวดนี้ฝันดีมากๆเลย แล้วก็เห็นตัวเลขวิ่งตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันสำหรับพ่อใหญ่ต๋องเฝ้าป่าช้าล้างนะครับไปเข้าไปด้านในกันเนาะ
เอาหยังเดี๋ยวเลขอยู่เขาพุ่นนะ
เออ
ไปมาหรอบ่
เลข
ไปมาเมื่อวานนี่ล่ะ
โอ้ได้ตัวนี้ที่สัน
โอ้ ฤาษีตองไปเอาเลขในภูเขาคุณบ่
พูดแล้วของหาดบนในจังหวัด
ห้องหาด
ข้อง
ตะแก้ว
โอ้
หาด
พุ่นน่ะ
สาแก้ว
เออ
ไปกับไผ
เดี๋ยวหมู่ลูกก็เมารถเข้าไป
เมาเมารถไปเอาเลขเลย
เอ้ยเงินตั้งล้านกว่ามันเกือบสองล้านบ่ได้ค่ารถมาบ้านมันนี่
อืมมันเป็น
บ่อยจักบาทเลย
เป็นยังไงเขาให้
เล็กรอกเล็กไหลมันคนเอาไปหมดว่า
สิไปเอาว้ายหมาคือเห่า
ที่ได้เลขไหลเขา
จะไปเอาเหล็กไหลบ่
เออ เขาเอาไปหมดแล้ว
ใครเอาไป
พูดแล้วว่าลูกหลานอยู่ข้องหาดพุ่นสิ
โอ้บ่หายเลยบ่
โอ้ว่าที่ได้เงินจาก
ล้านสองล้าน
สามเอ่อสามสี่พันทองคำขาวก็เอาไปบางหนึ่ง ได้มาเดียวห้าร้อยวะ
อืม อืม
แล้วมันมาเอาอยู่นี่มันให้พุละพันละพันเดี๋ยวนี้
ฤาษีตอง ฤาษีตองได้ตัวใดมาเอาเบิ้งนี่
หืม
จ้าลึกลงบ่นี่เบิ้งได้ตัวใดมานี่อื้อ
ไปขอน้ำเขาโยกเขามันเจ้าของได้เว้าฮืออัน
อยู่ อยู่ในภูเขาคุณบ่
เออ
โอ้
ไปนอนอยู่ในไร่ในเขาพุ่นละลืบเขาพุ่นแล้ว
บ่
ติดกับเขมรมันที
อืม ไปได้เลขมาบ่ล่ะ
มันบ่ให้วะทูบสองดอกบ่มีเลขเลย
อืม บ่
ทูบสองดอกบ่ได้บ่เห็นเลข
อืม เลขที่มัก
เอามาอีกเบิ่งว่าจูดก็บ่เห็น
เลขที่มักเบิ่งเลขที่มักลองจ้าลึกลองเบิ่ง
เลยตีมันนั่นสองศูนย์ซะ
ฮะ
เออตีมันสองศูนย์
เลขสี
มาเลย
ตีเลขให้เขาสองศูนย์มันบ่มีเลขเด้เนาะ
ตีเลขให้เขา ตีเลขให้เขาเลย
เออ
สองศูนย์
เออทูบสองดอกได้สองศูนย์เลย
บ่เขียนลงนี่ตัวนี้เบิ่งสิ
ตายไปตายไปไปพุ่นมันก็หูจังหมดทีเดียวนี้
บ่คนหูจักฤาษีตองเบิดประเทศเลยบ่นี่
มันประเทศว่าไปพุ่นมันแล่นใส่เงาๆไง
โอ้
เพิ่นรับอันไป
อืม
บ้าโถ
ดังละตัวนี้
ไปคลองหาดมาเมื่อคืน
ดังตัว
ตาย
นี่
ดังแล้วนี่
เออ เออ
เพิ่นว่าเพิ่นไปคลองหาดมาเขาเพิ่งมาส่งเดี๋ยวนี้เอง
โอ้ยแล่นหุ่มรถจน
อืม
เอา
สิบ่มีทางขึ้นรถพุ่น
แล้วโมบ่ได้ไปบ่
อืม หมู่บ่ได้ไป
ฮะ
โม
เอาหมู่ไปนำบ่
ในปราสาทนี่บ่ได้ไปบ่
เอิ้นเอิ้นไปหมดแล้ว ไปพุ่นไปเอิ้นอีก
อืม อืม
เจ้าที่เจ้าภูมิหัวอยู่พุ่นก็เอิ้นมากคือคือมันวางที่ เอาดังแล้วมาหาเอาอีกอีกเรื่องมันว่าซั่นคือว่าว่าจังซี่ล่ะมันเจ้าของเลยเว้าหัวแต่มันได้ฝันทันทีเดียวนี้
บ่ อืม
ตาย
ถือไม้กายสิทธิ์พร้อมบ่เทื่อนี้ฮะ
ตอนนั่งอยู่ของเขาอยู่
ให้เบิ่งไม้กายสิทธิ์นี่เป็นจังไดนี่ ถือไว้เฮ็ดหยังนี่จารึกลงมาขี้ดินเบิ่งก่อนน่ะ
ตีห้องมาติน่ะ
นี่สิจะไปตีหัวหมาบ่
เออ เดี๋ยวถ่ายเด้อบัด
อย่าถ่ายเด้อเนี่ย
เอาแต่เลขถ่ายเอาแต่เลข
ฮะ
เป็นยัง
มวยมันไปทั่วประเทศ
ดังทั่วประเทศเพิ่นว่า
ไปพุ่นเขาก็แล่นนำ
เพิ่นว่าไปหยังเกาะคลองหาด
ตายกูตาย
คนดังกันแน่นอน
คลองหาดคนหุ่มเป็นล้าน
ขนาดไปนั่งโต๊ะจีนนี่
หายก็เบิ่งคอนเสิร์ตว่าซั่น
ไปนั่งโต๊ะจีนมันจะเขาวนหาว่าท่าน
ของของดี
ของแท้เนาะ
อืม
แท้เลย
ตายกูตาย
ไปคลองหาดคนหุ่มเป็น
ใช้ตัวบันนี้เขาอะไรลงรถไปลงเพียงสัตว์ใช่โอ้ยโอ้โหมันจะสั่งหลายเป็นอะไร
ร้อย เออ
ไอ้หันหน้ามาทางพี่
อืม
ไอ้ตอง
อื
หันมาทางพี่มาที่นี่
เออ
มบ่บ่บ่เข้ากล่อง
บ่เข้ากล้อง
โอ้ยบ่เข้าก็
เออเจ้า
บ่เข้ากล้อง
ลบลบเจ้าสองสอง
บ่เข้ากล้องเพิ่นว่า มันมันเป็นจังไดเขาแห่หายก็เบิ่งคอนเสิร์ตบ่ไปหา
ตายกูตาย โอ้
มันก็คนดังแหม
ยคักเลย
เออ
คนดังไฟ
คนดัง
มันเป็นไปทั่วปานนั้นติซั่นเนาะ
คนแห่หายก็เบิ่งคอนเสิร์ต
บ้านนี้ตีสามบ่ะ
อืม
ลุกขึ้นมานั่งติดเตาแก๊สกินกาแฟบาด
อืม
เลยใส่ๆเหลือดอกหนึงเอามาอีกว่าซั่น
อืม
สิทดลองมั่งอะมันสิมีคือกันบ่ซั่นดอก
อืม
เลยเลยเลยทดลองมึง
อืม
ไปนั่งกินกาแฟทดลอง
ได้บ่นี่ได้เลขบ่มาบ่นี่ไปคลองหาดนี่
เออเลขมานี้
หืมใส่จังได
น
ไอ้
ี้
ฮะอีหยังนี่
เออแบบนี้
อืม
ถ้าเขียนแป้นคือกันอะไรอยู่คน
โอ้ลือศาสตร์เขียนเลยประเทศนี้เอ้าอีหยังอะ
นี่
หนึ่งสาม
หนึ่งสามห้า
เออหนึ่งสามหา
อืมเอาเขียนมาอีกเบิ้งมันมันถือสารนี่เอาเขียนมาพี่
เขียน
ไอ้
กระดาษน้อยเพิ่นเนาะ
เอาเอาปากกากายสิทธิ์นี่ปากกายสิทธิ์เบิ้งเอา
เขียนยาวเลย เขียนยาวเลย
เขียนมานี่เบิ้งเอามันมันกระดาษมันจะได้มัน
ลบลบลบไปก่อน
อ่าลบอ๋อลบลบลบอ่าลบลบโอ้เขียนใส่ใบลานเลยตัวนี้นี่ยังไงหนึ่งสามห้า
หนึ่ง
หนึ่งสามห้า
เออ
เพิ่นให้ซ้ำนี่เองบ่
สันนี่ตัว
โอ
สูบ้สามดอกเด้อจุดมีดอกเดียวนี่
โอ้
มันเคยมีบ่ล่ะว่าทูบบ่มีเลขอะ
ถือบ่มีเลขบ่เคยมีแล้ว
หนึ่งสามห้า
อืม
โอ้
อะไรเดียวน่ะเออ
เออหนึ่งสาม
คนดัง
ก็ดังน่ะ
คนดัง
หัว
คุณตาต๋องนะครับ คนเฝ้าป่าช้าหรือ
เอาให้
หนึ่งสามห้า
ว่าคน
หนึ่งสามห้านะครับ
เอาเลยดี ให้ตอง
ผ้าห่มลายฤาษีแล้วออกยาง
ฤาษีตองเขียนเลขลงดินให้แล้วเด้อ
อันนั้นมาสาม
ไปเอามาจาก
อีปางแลนไปหับพุ่นกลางเขาพุ่น
เออ
เอา
ขอเสียงดังๆนะ
เลขเลขตัวนี้ไปเอามาจาก
เออจากอันพุ่นละของหาดพุ่น
สระแก้วพุ่นบ่ คลองหาด
เออ
คองหาดมาแต่ใส่คองหาด
อืม
ไปของหาด
อืมเลขคลองหาด
อืม
หนึ่งสามห้าโอ้ฤาษีตองเอ้ยคือไปเอามาแต่ใกล้แต่เป็นไผพาไปเอานี่
อันจุดสองดอกกัน มันมามีตัวเลขเลย
อืม
เลยตีให้อันสองศูนย์นั่นนี่
สองศูนย์นำตัวหนึ่ง
เออสองศูนย์
หนึ่งสามห้าแล้วก็สองศูนย์
อืมเออกับอันอย่างอันหนึ่ง
อีหยังหกเจ็ด
คุณคุณตาต๋องกำลังเขียน
หกเจ็ด
โอ้หกอันเบา
หกเจ็ดบ่เอา
ลบเจ็ดออก
ลบเลขเจ็ดออกเป็นเลข เลขเลขแปด
หกแปด
หกแปด
หกแปดเลย
หนึ่งสามห้าสองศูนย์หกแปดอ๋อ
เท่านั้นละ
ทอดให้เท่านี้เอง
เออเท่านั้น
หนึ่งสามห้าสองศูนย์หกแปด
ใจใจมาแต่ไหนพี่ตอง
ใบลาน
ไม่ตอง
ฮะ
ว่าได้ฝันบ่ฝันบ่นี่
อืมบ่มีฝัน
ฮะ
เลขมาแต่ใส่เนาะ
บ่ฝัน
ไปนั่งเอาสิไปนั่งเอาอยู่
นี่ล่ะเออ
พ่อ
อยู่ใส่ก่อน
ไปเอาก็เจ้าเขาเจ้าเอ้ยเขาเพิ่นแล้ว
โอ้เดินเดี๋ยวนี้เดินทางไกลไปแล้วอะ
พอน้ำเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าผู้เจ้าเขาเขา
ป้า
มันเป็นชายแดนไทยเขมรเนี่ยมองหันเนาะ
เพิ่นแล้ว
เขาเมียน
แม่นบ่
โอ้ยก็เหม็นกันอยู่สำสำบ้านเนาะไปนอนอยู่ในเขาก็หนวกหูเขาเหม็น
แม่นบ่ เออ
งานอยู่ตึมตึมมันว่าโอ
มันผีเขมรมาบอกว่า
้ อืม
แม่นผีเขมรมาบอกที่เลขตัวนี้ให้จะได
จ้างอัน
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
โอ้ยนอนอยู่นี่เลยบ่ค่ะเนี่ย
อืมเพิ่นบอกสามตัวหนึ่งสามห้า
ครับ
ฮะ
แล้ว
ทั้งหมอ
นอนอยู่นี่
ก็สอง
ทั้งค่ะ
ฝันอย่างดีต้น
ศูนย์
ครับ
ฮะ
อืม
ฝันอย่างดีที่นอนอยู่นี่
แล้วก็หกแปด
ฝันได้ไหนฝันได้ไหน
ฝันอย่างดี
เออ
หนึ่งสามห้า
เอาเอาผ้า
นอนอยู่นี่ฝัน
ฝัน
เอาเอาผ้า
อยู่นี่
ว่าจังได
คลุมไว้น่ะเคยฤาษีเถอะ
ต้องมองของมัน
คือว่านอนอยู่นี่ฝันดีคักฝันว่าจั่งใดจ้ะ
เออฝันมันยังฝันนอนคดอยู่
อืม
ฝันดี
มันถือยาแก้วินออกมาให้กินมันว่าเฮาวิน
ค่ะ
อืม
เสียวเสียวเสียวน่ะ
เออ แม่เที่ยว
ผีน่ะ
พี่เซียว
ผีน่ะ
เออ
แม่เสี่ยว
ดีไม่เซียว
วินดิพะนะนี่ยาแก้วินกินซะมันว่า
อ๋อ
ค่ะ
กินก็เลยรับเลยบ่
เออ
อืม
บ่ได้เลขบ่เพิ่นบ่เอาเลขมาให้บ่
บ่มันเบิ่งคือคือกันตัวนี่ว่าเมื่อไกลตายก็มานอนอยู่นี่
โอ้ผีก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะ
เออ
ผีเป็นห่วงผีเอายาให้ยาให้กิน
เป็นห่วง เฮาขึ้นภูขึ้นเขามาอีกแล้วบ่มันได้ว่าแต่
เออ
คนดังมันได้ว่าแต่แล้วว่า
อืมอืม
คนดัง คนดังอีหลีตัวนี้
เออ
ผีก็มายามคนดัง
เออคือยังได้ว่าดังแล้วยังมาหาอีกอยู่บ่คือยังมันวางอีกแล้วใน
ค่ะ
อืม
ความฝันเจ้าของปากเองจังนี้เด้อ
อืม โอ้ นี่บ่เลขเพิ่นเอาให้เพิ่น
ครบอยู่บ่ครับ
แม่นถูกเลย
ตาต๋องอันเลขสามโตวนี่เพิ่นให้ชุดเดียวบ่ครับ เพิ่นให้ชุดเดียวหรือบ่ครับ
เออ
หนึ่งสามห้าบ่ครับ
ชุดเดียว เออหนึ่งสามหาย
มาแตะไซก็เลขหนึ่งสามหาค่ะ
พูดแล้วจะเขาข้องหาดพอดี
ครับ
เขาข้องหาด
ไปเห็นเขาด้านนั้นถูไปเจาะบางหันเลยเป็นหูปคนไปแล้วคนที่ขึ้นไปนั่งนั่นอยู่หันนั่นดอกบอกฝรั่งตกใจ
เห็นเป็นโตเลยบ่ครับ
มันสูงลูกไง
เห็นเป็นโตเพิ่นเลยบ่ครับ
ฮะ
เห็นเป็นเลขเลยบ่
เพิ่นเห็นเพิ่นนั่งเลยแม่นบ่
เรียกเจ้าของไปนั่งเองนั่นละ
ครับ
พอดึงเขาไปในเขาอุ่นเอาไปอยู่ในไร่พุ่น
ครับ
บ่ได้นอนอยู่บ้านงานดอก
อืมเลยได้มาหนึ่งสามหา
เออ อะไร เอาเอาเอาตา
สองศูนย์นี่มาจังไดครับสองศูนย์
อันสองศูนย์ก็มาได้จุดทูบสองดอกมันบ่มีเลข
อ๋อ
จุดดอกหนึงก็บ่มีเอาดอกสองไปใส่ก็บ่มี
เลตตี้ให้สองศูนย์
เออ แล้วตีให้สองศูนย์
อ๋อ ตัวนี้เด้อครับบักหกแปดนี่เด้
เออเอามักหกแปดนี่
เด็กเขียนใส่ดินบ่ครับ
เออว้ายดินน่ะเขาหาหมองจะปักถูกก็ปักก็บ่ได้หาหมองดินแตกถูกเอา
อืม
ใส่ใส่
เอาให้เราเนาะ
ครับ
แบบที่ขึ้นรถไปกัน
อะก็เป็นแนวทางของคุณตาตองนะครับ
แนวทางของ ตาตองเอา
หาทางที่ขึ้นรถก็บ่มี
คนเลี้ยงผี
ตาตอง
หม
คนเฝ้าป่าช้านะครับ
โอ้ยโทษ ตาตอง นี่เลขตัวนี้บอกของตาตองแม่นบ่นี่
เป็นเดินทางไปเอาตัวเลข
พิสูจน์เบิ่ง
เออ
ตัวเลขของตาตอง
ละ
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นนี่บอกครับ
แมนแมน
ให้วงกลมตัวใดตา
อ๋อ
เน้นเน้นตัวใด
สองศูนย์กับหกแปดเห็นไหมครับ
เออโอ้ยเอามันหมดนี่แล้วตัวตัวนี้เรามันมักอยู่
เอาเบิร์ดเนาะครับเนาะ กันพลาดเนาะตาเนาะ
มักทั้งเบิดเลย
เออ
โอ้ ตัดสามหานี่เป็นจะได้บักสามหานี่
เออมักสามหานี่มันมัก
เลขรถ
บ่ได้
สามหานี่นะ
เออ
เลขสามหานี่มันแลนแต่แลนออกมาเหลียวบางปลาบางหยังมามีแต่สามหาแลนเทียมรถจนฮอดบ้านหนองย่างนี่
ปาดสามหาแลนน้ำรถเลย
อืม สามหาเลยนะ
เออสามหาแลนน้ำรถ
โอ้
ปาด
บอกว่ามึงขับรถผ่านอะไรมีแต่เลขสามหาสามหาแต่สนุก
อืม
บ่ได้เลี้ยวนี่เลี้ยวบางกงไม่ก็อะไรมันก็เทียมรถไปสิครับ
โอ
อื
้
ม
บักสามหาแล่นน้ำรถ
เออ
เลขสามหาเลี้ยวไปไสก็เห็นแต่สามหาเลยน้ำรถ
แล้วมันว่ามันไฟเขาก็บ่แม่น
อืม
มันไปกายลักไฟเขาไปใส่ไปเทียมรถไป
ขี่รถไปน่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
อันนี้ก็บ่มีต่อของตาไล่
แม่เห็นแต่สามหา
เออ มีแต่สามหาเลขสามหา
โอ้
โตสีหยังพ่อ เลขมันเป็นสีหยังค่ะ
สีแดง
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่
เออ
แลนน้ำรถเลย
เออน้ำรถ
แลนเทียมรถไปเลย
เออเลื่อมเทียมรถไป ก็เลี้ยวเบัง
สาม อืม
นี่เที่ยกะสีอันแบบแสงพระจันทร์
อืม
อืม
ตัวนั้นล่ะ
อ๋อเพลง
ไปใส่มาก็ไม่ต้อง
อืม
ไปใส่มา
ไปข้องหาดดิ
ไปของหัด
เขาย่องกูอยู่
เตี้ย
เออเรียกเราเรียกไหลกูเขาไปหมดแล้วลูก
ไปเอาเหล็กไหลอยู่ห้องหาด
เอา
ทองคำขาวเขาก็เอาก้อนทอนนี่ทองคำขาวกูว่าที่ได้จัก
อืม
เอาไปยังบัดนี้
สองพันสามพันหนึ่งบ่ได้จ่อย
บ่ได้
เรียกไหลก็บ่ได้พอพัน
เอา
มันมาเอาอยู่นี่มันให้ผู้ละพันละพันในก้อนละพัน
แต่ปิดให้มึงเนี่ยเรียกเนี่ย
เอาบัดนี้ให้เบิ่งเลขเนี่ย
อันเลขให้เบิ่ง
นี่
เออ นั่น
เลยค่ะเขาคือว่าตัดสา
อืม
ไปได้เลขมาได้
มหาบักสามหาน่ะเนาะวงกลม
อย่าเอาหนาออกไปเด้อ
แม่น
นี่มันแลนน้ำรถเนาะ
โอ้ยเต็มเต็มได้แล้ว
เอาจังสี่ เดี๋ยวขอเขียนใหม่เนี่ย
โอ้ย
เอาปากกาแดงวงกลมสามหาเอา
ขอเขียนใหม่เนี่ยบักสามหามันคือว่ามันสีแดงนี่
มันคือแลนน้ำรถถ้าเต้
เออ
ใช่เหรอ
สามหาแล้วนั้นทันน่ะสิ
สามหามันคือฮะ
เลยบอกกับบอกรถเรา
เครื่องปิ้นเสีย
โอ้เลขสามหาแล้วนับรถมึงเงินดอก
เอาเครื่องปิ้นหายอีกประเทศนี่
อ่า
สามหาก็ให้ตัดเอาเนาะ
อ่า
อ่ะตัดเอานี่อยากวงกลมบักสามหานี่เด
ปากกาแดงก็วงกล้มปากกาแดงนี่ค่ะเนาะ
อยากวงกลมนี่เด้
ปากกาแดงอยู่ในรถ
อ่ะ
โอ้ย
อาจารย์อุมอกปากกา
เครื่องปิ้นนี้ไปใส่ ในกระเป๋าพี่
อืมบักสามหาแลนแดงจึงคืงมันเป็นตาเลยมันเป็นตาเลยนี่
มัน เนาะ เนาะ
ผ้าห่มไล่ๆทะแล้วบาท
ทางเสียเขียนให้สามตัวเขาเจ้าบ่ตัดนี่
นางห่มตอนเออตอนเขา
ครับนี่เอามาวงกลมให้บนนี้ก็ได้นี่เอา
รถใส่มาบ้านมานั่งอยู่กระท่อมเขา
บักสามหานี่
ในบ้านน่ะ
วงไว้แน่นๆนี่
วงให้มันแน่นๆมันเอา
มันหนาวเนาะยามเช้าเอาเลขได้เป็นแต่ญาติหลานเจ้า
บักสามหานี่เอาเขียนไหมเขียนไหม
นั่นลงพิมพ์มาเหรอ
เกียบสองล้านบ่ได้ค่ารถมาบ้านนั่นบ่ให้
สามห้า บักสีแดงจึงคืงได้แหงแดงแห้งประเทศนี้
อันนี้งาม
งามแห้ง
วงกลมเนี่ยมน
อืม
สำรองเครื่อง
ตั้งโต๊ะจีนเลยมีฮอดวงดนตรีมาเล่นพุ่น
เครื่องปิ้นนั่นห้าง
เออ
เนาะ
ใส่เครื่อง
นะ
โอ้แห้งคักบาน
ไหมอ่ะ
แห้งแดงแห้งเด้อบัดเทศนี่บักสามหานี่ ของแท้
นะครับคุณตาตอง
วันนี้ก็ได้ ก็เลยได้เลขมานี่บ่
อืม
อ่า
เออเลยได้เลขมา
อืม
ครับ
ไปจุด เขาไปจุดอยู่ในเขาพุ่นน่ะ
อืม
จุดสองดอกบ่มีเลขพี่ใจแจน
โอ้
เออบ้านนี่ก็เลยพักกันนอนนอน แล้วมันว่าเฮ้ยเจ้าของว่า ดังมันนั่นมาหาอีกอยู่บ่มึงสิว่า
โอ้
ยกขึ้นตั้งเองให้บานเนี่ยตั้งอยุตักอ่ะอันนั้นเนี่ย
เป็นเป็นผีบ่ เออเอาบ่นี่เอา
โอเค ตามหาแดงจึงครึ่งนี่บ่ที่นี่
เลขผีบอกตัวนี้
บ้านนี้ก็เลย
เอาฤาษีตองหันมาจังสี่เบิ่งบัดเทศนี่
แก้มน้ำลายลายแล้ววะ
หันมาอีกหันมาอีกหันมาอีกเออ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 
มันนั่งกิน
ตาตองคิดว่าผี
เออ
กาแฟ เหลือดอกหนึ่งเอาไปจุด
เออ
นี่ได้สามหาน
ครับ
อืม
หนึ่งสามห้า
อืม
หนึ่งสามห้า
เป็นผีไทยคือผีเขมรครับตาตอง
โอ้ย ไทยเฮานั่นล่ะ
บอกครับ
อยู่ฝั่งไทย
อืม เป็นผีไทยเนาะครับเนาะ
อืม
มันก็เถืออันธรรมะตัวเดียวกันละผีก็ได้
ครับ
ดังนั้นเอาเขาไปเลี้ยงผีตะหงตะแหกมันจะหูจักรับตีกับพระ
ครับ
ส่วนมนต์ให้มันจะหูจักนี่ตีกับมันบ่เป็นผีตัวเดียวกัน
ตาตองมันก็มั่นใจว่าเป็นผีไทยมาบอกนะครับเนาะ
มันต้องบอกกันไง เว้าไง
อืม
ชัดบนตัวนี้คักคัก
ตัวเลขนะคะหนึ่งสามห้าสองศูนย์หกแปดเน้นเน้นสามห้าตัวแดงจึ้งคือ
ทั้งขอพงทั้งขอพรแซว
จึงคืงครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ